สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Might and Magic Dynasty นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Turn-Based วางแผนกลยุทธ์ต่อสู้นั่นเองนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะมีให้เราแบบว่าสร้างฐานต่างๆ หาทรัพยากรมาอัปเกรดบ้าน มาอัปเกรดทหารของเราอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ตัวเกมเนี่ยยังไม่มีบน store ไทยนะสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็ลิงก์โหลดจะเป็นลิงก์ เอ พี เค ใต้คลิปนะครับ เกมนี้จะเป็นของทางค่าย Ubisoft นะครับ ก็ถือว่าภาพสวยน่าเล่นเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นบ้านเมืองของเรานะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าเราสามารถสร้างได้นะครับผมอ่าโอเค ตอนนี้ก็ผมสร้างได้ประมาณนี้นะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นแบบว่าให้เราสามารถสร้างทหารได้นะครับเนี่ยกดเข้ามาแล้วก็กดสร้างได้นะครับผมอาจจะต้องรอเวลานิดนึงนะครับอืมแต่ถ้าใครที่เป็นแบบสายตรงสายเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะดีหน่อยนะครับ อาจจะต้องเอ่อไม่ได้รอแบบนานอะไรมากมายนะครับผมทีนี้ตัวเกมจะมี quest ตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เรากดเข้ามานะฮะเนี่ยอ่ามันจะมีบอกเลยนะครับว่าให้เราทำ quest อะไรบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่าโอเคฮิวทหารนะครับ อันนี้นะประมาณนั้นนะครับอ่ะทีนี้ก็เอ่อมันจะมีแบบว่าให้เราไปต่อสู้ด้วยนะเนี่ยฮะกดเข้ามาตรงนี้ครับผมอ่ามันจะพาเราไปยังเอ่อด่านที่จะไปแบบไปสำรวจไปต่อสู้อะไรเงี้ยนะครับผมไปหาทรัพยากรน่ะนะครับ ประมาณนั้น นี่มาแล้วเห็นไหมอ่ามันจะเป็นด่านประมาณอย่างนี้ครับผมภาพเกมก็ถือว่าสวยนะสำหรับเกมนี้นะครับเนี่ยกดติ๊กๆไปนะครับ มันก็จะเคลื่อนที่ไปตามจุดนั้นๆนะครับผมเนี่ยแผนที่นะครับมันจะมีบอกเลยว่าในแผนที่เนี่ยมีเงินตรงไหนมีทรัพยากรตรงไหนที่เราจะต้องไปหานะครับ แล้วก็จะมีจุดที่เราจะต้องไปต่อสู้ด้วยนะครับอืมประมาณนั้นนะเนี่ย quest นะครับที่มันจะมีให้เราทำในแผนที่แต่ละแผนที่นะครับ ก็เดินเองก็ได้นะครับผมอ่ะอันนี้โอเค เหมือนแบบเราได้ตัวละครมานะครับ เป็นทหารอะไรประมาณนั้นน่ะเนี่ยทรัพยากรนะครับนี่กดรับไปนะครับ ผมอันนี้ก็กดมานี่ฮะเห็นไหมเรียบร้อยนะครับอืมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้เราเข้าไปต่อสู้นะครับอ่ะจัดไปครับผมนี่ฮะ attack ไปเลยนะครับ ระบบการต่อสู้ก็จะเป็นแนว Turn-Based นะครับผมสลับกันโจมตีนะโอเค เดี๋ยวจัด auto เลยนะครับ จัดทีม auto ลงไปนะครับเนี่ยเอาพวกตัวละครที่เราได้มานะครับ ลงไปนะครับเออโอเค แล้วก็พอลงเสร็จแล้วก็กดสตาร์ทเลยครับผมชึบโอเค confirm นี่ฮะระบบต่อสู้เนี่ยมันจะมีแบบ auto แล้วนะฮะเนี่ยกด auto ได้นะครับผมเนี่ยมันจะไปต่อสู้ให้ auto นะครับหรือว่าเราจะทำการแบบว่าต่อสู้เองก็ได้นะนะครับมันจะมีการเร่งความเร็วตรงนี้ฮะคูณหนึ่งคูณสองคูณสามนะครับเร่งความเร็วสูงสุดก็จะเป็นคูณสามนั่นเองนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันจะต่อสู้แบบนี้ครับผมบรรยากาศนะ อืม อันนี้คือต่อสู้แบบคูณหนึ่งนะครับ ก็แนะนำว่า เอ่อ ถ้าเกิดอยากจะเล่นง่ายๆ ก็คือกด auto ไปเลยนะครับผม อืม หรือว่าถ้าเราไม่อยากจะกด auto ก็เนี่ย เราก็สามารถที่จะแบบทำการแบบว่า เอ่อ กดเล่นเองนะครับ เนี่ย จุดเขียวๆเนี่ย มันจะเป็นพื้นที่ในการที่เราจะสามารถที่จะเดินไปได้นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นการให้เราแบบกดโจมตีนะครับ ในส่วนของศัตรูนั่นเองนะ ก็กดโจมตีได้เลย เนี่ยแค่นั้นแหละนะครับ อืม ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะฮะ เออ จัดไป เฮ้ย ผมจะไม่ได้สามดาวเหรอเนี่ย จบเวล เรียบร้อยครับ อันนี้คือสู้เสร็จแล้วแล้วนะครับผม อ่า จะเป็นประมาณนี้ฮะ โอเค เรียบร้อย นี่ มันก็จะมีด่านให้เราไปสำรวจเรื่อยๆครับผม อ่ะ เหมือนจะได้ทหารอีกแล้ว นี่
We are no longer slaves.
จัดไป นอกจากเรา เอ่อ ได้ทหารแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ยังได้แบบว่าอุปกรณ์สวมใส่อะไรต่างๆนะครับผม เออ นะครับ เนี่ยมาเดินสำรวจ เห็นไหม สำรวจก่อนก็ได้แล้วค่อยไปสู้นะครับ อืม จึ๊บ โอเค นี่ ปึ๊บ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 
The Hellhound.
โอ้โห อันนี้สำรวจไม่ได้เว้ย ต้องผ่านด่านตรงนี้ก่อนมา จัดไป กดสู้เลยครับ แบบ auto เลยนะ จัดทีมลงไป auto เรียบร้อย อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเร่งความเร็วเลยนะครับ แล้วก็ต่อสู้แบบ auto จัดไปเลยพวก นี่แน่ ลุย สู้ได้สบายอยู่แล้ว แต่ว่าพอไปเรื่อยๆแล้วนี่ก็อาจจะแบบสู้ยากขึ้นนะ เออ จัดไปพวก เอ เหลืออีกหนึ่งตัวสุดท้าย ตูม คือตัวนักธนูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยิงไกลนะครับ เออ มันจะมีตัวโจมตีใกล้โจมตีไกลอะไรประมาณนั้นนะฮะ อ่า เรียบร้อย
We tried to send word to you.
โอเค นี่ครับ จริงๆเราไม่ต้องสู้แล้วก็ได้นะ เราแบบ เอ่อ เราอยากจะแบบกลับก็ได้ แต่ว่าต้องทำภารกิจให้สำเร็จอ่ะเนี่ยมันจะมีภารกิจบอกอยู่เห็นไหม ว่าให้เราไปทำอะไรบ้างนะครับผม ไม่งั้นเราก็แบบว่า
Yogg, we thought you were.
เอ่อ คือสำรวจตรงนี้ไม่เสร็จสิ้นอ่ะ เออ อาจจะไม่ผ่าน quest อะไรเงี้ยนะครับ อืม ดังนั้นก็ทำให้มันเสร็จสิ้นไปนะฮะ มา เอาให้มันเสร็จเลย auto auto ต่อสู้ auto มากด เออ นี่แน่ จัดไป แต่ละตัวก็จะมีเลือดบ่งบอกนะครับ ว่ามีเลือดเท่าไหร่อะไรยังไงประมาณนั้นฮะ เอ๊ สวยงาม ชิวๆไปครับ ตัวนี้โจมตีค่อนข้างแรงมากเลย อืม เป็นตัวแท้งได้ดีมากๆอ่ะ โอเค เสร็จสิ้นแล้ว เรียบร้อย อ่ะ แล้วก็ทำให้สำเร็จ เฮ้ย ทำให้เสร็จสิ้นครับผม อ่า นี่ครับ เห็นไหม โอ้ย เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่ง หาว่าจะกดไปตาม quest นะครับ กดเอาของก่อน นี่เนี่ย เรียบร้อย ไป ทีนี้ ปึ๊บ อ่า วิ่งไปเลย นี่ ปึ๊บ แค่นี้แหละ เสร็จแล้วครับ นี่เห็นไหม มันจะเขียวหมดแล้วครับ ก็แค่นั้นแหละ ก็กลับบ้านนะครับ Return to City จบนะครับ ในด่านนั้นๆนะฮะ เห็นไหม เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ลองมากดดูครับว่า quest มาให้เราทำอะไรบ้างนะครับผมเนี่ย กดตรงนี้ได้นะครับผม แล้วก็กดติ๊กๆตามทำตามที่มันบอกไปนะครับ เนี่ย อ่ะ อันนี้ก็อัพเลเวลเนาะ โอเค อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อัพเป็นเลเวลสองได้นะ อัปเกรด อ่ะ อันนี้ยังแบบฟรีอยู่นะครับ ยังฟรีอยู่นะ เออ โอเค นี่ฮะ ก็ส่ง quest ไปให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะ อ่ะ โอเค อัปเกรด อันนี้เลเวลสามเหรอ โอเค ฟรีอัปเกรด จัดไปครับ เป็นเลเวลสามเลยนะ เรียบร้อย นี่ ปึ๊บปึ๊บ อืม ตัวเกมก็จะมีประมาณนี้ครับผม อ่ะ quest quest อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ก็กดรับของรางวัลไปนะครับ มันจะมีให้รับเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ ให้เรากดเข้ามาดูนะครับ ความสำเร็จต่างๆนะครับ มีแบบ เอ่อ แจกของรายวันด้วยนะครับ อันนี้ผมรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำ quest อะไรยังไงนะครับ เราก็กด go ไปเลยนะครับ มันก็จะพาเราไปนะครับผม อืม เนี่ย ของพวกนี้นะฮะ มันจะมีของขายอยู่นะครับ เป็นแพ็คขายของหรืออะไรอย่างเงี้ย สำหรับสายเติมก็ลองเข้ามาดูได้นะครับผม อืม นะ อันนี้คืออะไรวะ นะ กดปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะแบบว่ามีให้เรามากดรับคงรับของเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมรับไปหมดแล้วนะ ประมาณนั้นนะครับผม ตัวเกมก็คร่าวๆมันจะเป็น เอ่อ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ค่อยๆเล่นไปนะ เออ สำรวจนู่นนี่นั่นนะฮะ นี่ก็จะเป็นหน้าฮีโร่ของเรานะครับผมเนี่ย ตัวละครฮีโร่ของเรานะครับ เอ้ย ได้ตัวละครมาใหม่แล้วนี่หว่า อ่า จัดไปดิ นี่แน่ ว้าว มาแล้ว ตัวใหม่ครับผม ตัวใหม่ โอเค สามารถทำงานอัพกงอัพเกรดได้นะครับ เนี่ย เพิ่มความสามารถนะครับ พวก เอ่อ talent อะไรพวกนี้นะฮะ เนี่ย จัดไปนะครับ ก็กดเพิ่มเพิ่มไปนะฮะ แล้วก็อันนี้ เอ่อ ใส่คงใส่ของนะครับ กด quick ได้เลยนะ quick equip ได้เลยนะครับ เนี่ย มันก็จะใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แค่นั้นเองนะ อืม โอเค มีอะไรกัน อันนี้เป็นกิลนะครับ เราต้องไปสร้างกิลหรือว่าไปขออยู่กิลกับชาวบ้านเขานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเรานะครับผม อืม มาสำรวจได้ว่าในกระเป๋าเรามีอะไรบ้าง แค่นั้นแหละนะครับ อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้สำหรับตัวเกมนะ แล้วก็จะไปต่อสู้ก็เข้าไปต่อสู้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเมลนะครับ มีของรางวัลอะไรมาจากทางเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีมาแจกตรงนี้นะครับผม อืม โอเค ตามนั้นนะครับ ใครที่ชอบเกมแนวประมาณอย่างนี้ก็ลองโหลดไปเล่นดูได้นะครับ ลิงก์โหลดผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ เอาละคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับ ไปแล้ว สวัสดีทุกคนครับ